สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องพันธ์กบินนะคะ สวัสดียามเช้าๆค่ะคุณพ่อคุณแม่จ้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
นอนลง นอนลง
วันนี้ก็
ครับ
ปัด ดินออกจากน้องนะคะน้องเล่นค่ะทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะตรงนี้อากาศหนาวนะคะ
นิ่ง
<laughs> พ่อควานก็ทำความสะอาดให้น้องนะคะ
นิ่ง
นอนนอนนิ่งนิ่งละนิ่งนิ่ง
ขนยาวครับปัดออกยากครับ ว้าย จะกินอย่างเดียวเลย ว้าย
หาของกินค่ะล้วงหาของกินนะคะ <laughs> ล้วงหาของกินอย่างเดียวเลยค่ะน้องพันธ์กบินของเรานะคะกินเก่งกินจุมากๆเลยค่ะทั้งวันเลยนะคะ โอ้นอนสบายเลยอะล่ะ พ่อควานก็มาทำความสะอาดให้นะคะก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็จะไปเข้าโรงช้าง ก็ไปอาบน้ำนะคะ อากาศหนาวค่ะวันนี้อากาศหนาวมากเลยนะคะตอนเช้านะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องน้องพันธ์กบินด้วยนะคะ
ว้ายดื่มอย่างเดียวเลย
<laughs>
โบเบแล้ว โบเบ
กินอย่างเดียวเลยนะคะกินอย่างเดียวเลยนะคะ มีเขี้ยวออกมาแล้วน้องพันธ์กบินนะคะ
สูง
สูงสูง
สูงเออ
<laughs>
ลุกขึ้น ลุก
เสร็จแล้วเสร็จแล้วนะคะตอนนี้ก็ปัดดินออกหมดแล้วนะคะ
โบเบโบเบ
เดี๋ยวก็จะทำความสะอาดที่นอนน้องด้วยนะคะ โบเบแล้วลูกหมดแล้ว จะเอ <laughs> จะเอ หา เอ้ยลองหาของกินอีกแล้วนะคะเออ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  โอ้ โห โอ้ เออ <laughs> เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวได้กินนะคะ ก็ตอนนี้พ่อควานก็ไปเอานะคะคลาสมาทำความสะอาดที่นอนน้องนะคะ
กินอย่างนี้กินไม่ได้ครับ
นี่นะคะมาทำความสะอาดที่นอนน้องนะคะ
กินเยอะมากเลยครับ
กินเยอะนะคะเยอะเลยค่ะเต็มเป็นแถวเลยนะคะ
พอแล้ว ไม่เอาไม่เอา
จะช่วยพ่อควานแล้วนะคะมาพันกับบินมานี่ละมานี่มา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 ทางนี้มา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  มามามา มาเร็ว <laughs> หาแต่ของกินอย่างเดียวเลยนะคะ ตอนนี้พ่อควานก็เก็บขี้ของน้องนะคะอุจจาระของน้องนะคะไปทิ้งก่อนนะคะทำความสะอาดที่นอนน้องก่อนนะคะทำเสร็จแล้วก็จะพาน้องไปเข้าโรงช้างนะคะ แล้วก็ไปอาบน้ำนะคะ จะเอ สวัสดีทุกๆท่านนะคะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวน้องพันกบินนะคะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องน้องพันกบินด้วยนะคะคุณแม่คุณพ่อจ๋าฝากน้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ เก็บเสร็จแล้วนะคะตอนนี้ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ มาละมามามานี่มา เอ้ยลองแล้วลองแล้วลองแล้วมาเร็วมาเร็ว เออ หิวแล้วน้องพันกบินบอกว่าหิวแล้วนะคะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านด้วยนะคะที่เข้ามารับชมนะคะกับขอบพระคุณทุกๆท่านด้วยนะคะก็ วันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ